คิดถึงพี่ต้นนะ พี่ต้น น้องพี่ต้นอย่าทำ พี่ต้น ไม่ไหวแล้วนะ พี่ต้น
มึงบอกอย่างวันหนึ่ง
สวัสดีค่ะ สวัสดีคนดูทุกท่านนะคะ วันนี้อยู่กับแนนโนะนะคะ ในช่องเกล้า แต๊วแหน่ว Channel ทุกคนวันนี้อาจจะอยู่แบบบรรยากาศอาจจะดูแบบข้างนอกนิดนึงนะคะเพราะว่าตอนนี้แนนอะมาส่งของแล้วทีเนี้ยก็พกกล้องมาด้วย วันนี้นะคะแนนก็มีแผนเด็ดที่จะมาทำนะคะแนนจะมาทำคลิปแกล้งอีกแล้วนะคะ ทุกคนทุกวันนี้อยู่ห้องกับก้าวตลอดเวลาไม่มีโอกาสได้เปิดคลิปเลย และตอนนี้แนนออกมาส่งของข้างนอก และคลิปที่แนนจะทำวันนี้นะคะ ก็คือแกล้งเรียกชื่อกิ๊กนะคะ ทุกคนแนนตอนนี้ก็ยังคิดไม่ได้เลยว่าจะเอาชื่อว่าอะไรดี เดี๋ยวเราค่อยไปคิดเอาตอนที่เราจะเริ่มแผนกันดีกว่านะคะ ตอนนี้แนนคิดยังไม่ออกว่าแนนจะเอาชื่อว่าอะไร เออวันนี้แนนน่ะจะขอก้าวนอนก่อน เพราะปกติทุกวันแนนกับก้าวเนี่ยจะต้องนอนด้วยกัน นอนพร้อมกัน แต่ทุกวันนี้ก้าวอาจจะยุ่งๆเกี่ยวกับเรื่องวิจัยนิดนึง ช่วงนี้เป็นช่วงที่เขาจะจบก็เลยแบบยุ่งกับวิจัยหนักมาก มันก็เลยเป็นโอกาสดีของแนนที่แนนจะมาทำคลิปแกล้งนะคะ นั่นแหละทุกคนแนนก็จะขอนอนก่อนเพื่อที่จะแบบว่ารอเวลาให้ผ่านไปสักหน่อยแนนก็จะเรียกชื่อผู้ชายขึ้นมาเลยไปรอลุ้นกันนะคะว่าแผนของเราเนี่ยจะสำเร็จไหมทุกคนเห็นไหมว่าที่ผ่านมาก้าวอ่ะเคยละเมอเรียกชื่อสาวมาครั้งหนึ่งแล้วตอนนั้นแนนโมโหมากนะคะทุกคน
ส้มโอ้ย ก้าวเสียวอ่ะแบบนี้แหละ โอ้ยเสียวอ่ะส้ม
แล้วแนนก็เลยคิดว่าจะมาเอาคืนบ้าง ให้กำลังใจแนนในการแกล้งด้วยนะคะทุกคน ถ้าหากว่าใครชอบคลิปนี้นะคะ ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้แนนในการทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ แล้วเรามีแฟนเพจด้วยนะคะ ฝากไปติดตามด้วยนะคะ ในเพจเราก็จะลงคลิปเหมือนกัน YouTube เราก็จะลงคลิปเหมือนกันนะคะ ส่วน Facebook แล้วก็ ไอ จี เนี่ยสามารถกดดูเพิ่มเติมข้างล่างคลิปนี้ได้เลยนะคะ ก็จะทิ้งลิงก์ของ ไอ จี แล้วก็ Facebook ไว้ให้ก็คงจะประมาณห้าทุ่มหกทุ่มมั้งกว่าแนนจะได้เริ่มแผนเพราะปกติก็นอนดึกกันมากแนนจะรอเวลาให้ก้าวอาบน้ำนู่นแหละถึงจะแบบขอตัวนอนก่อนอะไรประมาณนี้นะคะทุกคนเดี๋ยวเราไปรอลุ้นกันเลยนะคะว่าแผนของเราจะสำเร็จไหม ทุกคนค่ะแล้วตอนนี้นะคะแนนก็อาบน้ำเสร็จแล้วนะคะเมื่อกี้รอเวลานานมากกว่าที่ก้าวจะไปอาบน้ำนะคะตอนนี้ก้าวอาบน้ำอยู่นะคะปกติทุกวันจะต้องนอนพร้อมกันแต่วันนี้จะขอนอนก่อนคงไม่เป็นไรหรอกมั้งเพราะว่าเดี๋ยวก้าวก็คงทำงานอยู่มั้ง
นอนก่อน
เราจะนอนตอนนี้บ่
บ่เหลียว
ไปยัง
ที่วิจัยเด้อมันแล้ว นอนก่อนโลด
นอนก่อนก็กระปิดไฟดวงนี้ให้นำ
นอน ตรงไหน เปิดลายดวงแค่ล่ะ
กระปิดอันนี้ก็ได้
จังได ไหนวะนี่เด้
อืม พอแล้วแค่นี้ก็ได้ พี่ พี่ต้น พี่ต้นขา อืม
เอง เอง แอน
พี่ต้น
เอง
พี่ต้นค่ะ
เอิ้นไผวันหนึ่งอะ มากวนกูเด้อ เฮ็ดงานอยู่นี่
คิดถึงพี่ต้นนะ พี่ต้น
เอง
อืม
มึงบอกอย่างวันหนึ่ง
ไม่บอกอย่าง
อิหยังต้นต้นต้น
อืมอย่ามากวนก็อยากนอน
นอนแท้นอนปลอมนี่ละเมอหยังบุนี่ แนน
อืมนี่
เอา
อย่ามากวนให้หยัง อยากนอนไหม
ก็นึกว่ามันเอื้อนเขาหรือเอื้อนผู้ใดสันเด
เอิ้นไผบ่มีดอก
ได้ยินที่จังชื่อผู้อื่นได้ไหม
อืม
เอ้า ฉันก็บ่เอิ้นดอกฉันก็บ่ปลุกดอกบ่ได้ว่าสิปลุก
นอนพี่ต้นอย่าทำ พี่ต้น อืมไม่ไหวแล้วนะ พี่ต้น
เอื้อนต้นใดวงหนึ่ง
อื
กูบอกว่างใดเตงนอนอย่างตาคือปิงแต่นี่ตัวกูแล้วนี่
ม อืมเก้าอย่ากวนเก้าอย่ากวน
มึงบอกซื้อผู้ใด อยากนอนหยังครับหลายเทื่อแล้วเด้อห่
แม
ลายเทื่อแล้วกูนั่งเฮ็ดงานอยู่หลายเทื่อแล้วบอกมาหลายเทื่อแล้วฝันว่า
นั่นฝันมั้ง เราฝันซื่อ
ได้ยินบอกหลายเทื่อแล้วบ่แม่นดอก
ๆอืม
บ่แม่นดอก
อย่ามากวนนะบ่ได้เล่นดินี่ฟังเห็นงานเนาะ
บ่แม่นดอกบ่เป็นจั่งซี้อีกเทื่อ
เป็นบ่ได้กวนซะหน่อย
บันทึกไฟล์แล้ว
ฮะ
บันทึกไฟล์ พี ดี เอฟ กัน
อืม พี่ พี่ตาพี่ตาพี่ตา
เอา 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 เดี๋ยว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 นี่ยังเนี่ย
เขาทำคลิป
เอา
ก็ยังวันนั้นหลงว่าตาเมื่อกี้นี้
เอา
เข้าใจอืม
นี่ยังเนี่ย
เข้าใจมาเนี่ย เรียกว่าต้นต้นต้นแต่เมื่อกี้หลงว่าตา
เอาเต็งเปิดกล้องไว้เหรอ
อืม
ไม่เขาก็สงสัยอยู่ ว่าเปิดเปิดไม่เปิดกล้องก็เห็นอะไรตั้งไว้เยอะแยะ
อืม ทำไมก้าวไม่ไม่เห็นโมโหเลยวะ
ทำไมต้องโมโหอ่ะ
ก็ก็เห็นเรียกชื่อผู้ชายเลยนี่
เขารู้แล้ว
นี่เรียกชื่อผู้ชายทำไมไม่โมโหวะ
ห้าสิบห้าสิบว่าเต็งแกล้งไหมเพราะว่ากล้องมันก็ตั้งอยู่นั่นแต่ไม่ได้เช็คเฉยๆว่าเปิดไม่เปิดซึ่งผมเคยแกล้งแนนแล้วแบบนี้แกล้งผมไม่สำเร็จหรอก
เหรอ
ผมรู้
อ๋อ
เขารู้ดี
ก็ เต็งก็เดินมาด่าเขานี่แล้วเต็งก็ตีเขานี่
ไม่เขาก็ห้าสิบห้าสิบแหละก็เลยเอ๊ะงั้นก็เนียนๆเนียนๆเล่นกับมันแหละ
จบแล้วกู
<laughs> สรุปทำคลิปแกล้งกูไม่ได้แดกกูหรอกครับ
แดกโพดก้าวก็เดินมาด่าเขาแล้วก็มาตีตูดเขา
นี่ เสร็จแล้วเนี่ย
ต้องจบคลิปไปแค่นี้นะคะทุกคนวันนี้แผนของเราสำเร็จ ตบมือให้แนนด้วยแนนทำสำเร็จนะคะก้าวก็โมโหด้วยนะคะแล้วก้าวก็มาเดินมาตีแนนด้วยนะทุกคนเห็นไหมมันตีตูดแนนนะดังเปี้ยเลย โอเคค่ะถ้าหากว่าใครชอบคลิปนี้นะคะฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะเป็นกำลังใจให้แนนในการทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ
แสบนะเรา แสบนะเรา
แสบไหมล่ะ
เดี๋ยวเจอคืนครับทุกคน
บ๊ายบาย
จะแกล้งแบบไหนดีวะ